อลิสทำอะไรอ่ะ
อ๋อจะถึงวันพ่อแล้วไงพี่โมหนูก็ว่าจะทำของขวัญให้พ่อ
หนูก็เลยว่าลูกพ่อในอนาคตเหรอ
อืมไม่ใช่เนี่ยลูกพ่อปัจจุบัน
ทำไมวาดพ่อแก่อย่างเงี้ย
<laughs>
นี่พ่อริ้วรอยเต็มแก้มเลยนี่นะ
ไม่ใช่ริ้วรอยพี่โมนเนี่ยแก้มพ่อสร้างความเบลให้พ่อไงแล้วก็ใส่อย่างนี้ไปไงเออพ่อเราจะได้เบลเบล
สร้างความแหวว ฉันกุ้มฉันกุ้ม
<laughs>
ว่าแต่ว่าปีที่แล้วอลิสพาพ่อไปเที่ยวที่ไหนมา
ปีที่แล้วไม่ได้พาไปข้างนอกปีที่แล้วอะหนูทำกับข้าวกินกับพ่อ
เอ้ยน่ารั
ช่วยพ่อทำอาหาร
ก ปีที่แล้วพี่พาคุณพ่อไปกินข้าวร้านโปรดมา ร้านนี้เป็นร้านที่คุณพ่อพี่พาคุณแม่ไปขอแต่งงานเออ
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่มาหรอ
โอ้ยจ๋า
อยากมีอย่างงี้บ้างนะ
อืมอย่างนี้ก็หวานตายเลยนี่
อืม ใช่
พี่โมนหนูอยากให้พ่อหนุ่มๆไปกับเรานานๆเลยอะ
จับมาโคเซ่เลยไหมล่ะ น่าจะตึงๆ
อ๋อ งั้นใช้ G80 ได้ไหม
งั้นตบท้ายด้วยสเนลมีเลยไหมล่ะ
เอออย่างนี้พ่อเราก็หล่อตายเลยสิ
<laughs> หล่อมากควงไม่ให้หนุ่มๆคนอื่นอิจฉาเลย
เออควงไปไหนก็จะใครก็จะนึกว่าพี่ชายหรือเปล่าเออ
เอ ออิจฉาตาร้อนกันให้หมด
<laughs>
แต่ว่าอย่างนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยวันที่5ธันวาใช่ไหมนอกจากจะเป็นวันพ่อวันครอบครัวใช่ไหมก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพ่อหลวงเราด้วย
อืม อืมใช่
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าหนูไม่ต้องคิดมากก็คือว่า เราแสดงความรักกับพ่อทุกวันใช่ปะวันพ่อก็เป็นเหมือนวันที่เราแสดงความรักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงพิเศษทำอะไรพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างเช่น
อืมอืม
อย่างลูกบางคนนะโตมาจนป่านนี้แล้วแบบ ยังไม่เคยหอมแก้มพ่อแม่เลยอะ
อืมบางคนก็อายอะไรอย่างเงี้ยเนาะหนูว่า
ใช่ไม่เคยบอกรักไม่เคยกอดเพราะฉะนั้น วันพ่อก็เหมือนกับวันที่เราทำอะไรพิเศษขึ้นมานิดนึงลองเข้าไปหอมแก้มท่าน
อืม
กอดท่านบอกรักท่าน
เออมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่มนต์
ใช่ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็หัวใจพองโต
อืม
ใช่ เฮ้ยอลิส
อะไรพี่มนต์
ว่าแต่ว่าเจอเราสองคนที่ไหน
แจกที่นั่นจ้า ว่าแต่เราจะแจกอะไรดีอะพี่มนต์วันเนี้ย
แน่นอนว่าพี่เตรียมไว้แล้ววันนี้นะคะเราจะแจกโคเซ่ทั้งหมด 20 หลอด
โอ้โห 20 หล่อเลยอะ
ยกลังไปเลย ใช่เพราะว่าเรียกได้ว่าอะไรอะวันนี้เป็นวันพิเศษคลิปพิเศษวันพ่อ
อ๋อ กติกา
เพียงแค่เพื่อนๆร่วมสนุกกับกิจกรรมในวันพ่อนะคะเพียงบอกพวกเราว่าเพื่อนๆอยากทำกิจกรรมสุดอบอุ่นกับคุณพ่อกิจกรรมอะไรมากที่สุดแล้วก็ถ่ายรูปครอบครัวน่ารักน่ารักส่งมาให้กับเฟิร์นอลิสแล้วก็น้ำมนต์พร้อมกับแคร์ชิปของพวกเราคลิปนี้นะคะรับไปเลยโคเซ่
20 หลอด
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมติดตามประกาศผลรางวัลผู้โชคดีในคลิปหน้ากับพวกเราสองคนน้ำมนต์
และเฟิร์นอลิสค่ะ
ค่ะที่ facebook.com/dod86 แล้วก็ Social Cam บริษัทดูดี86จำกัดค่ะ เจอเราสองคนที่ไหน
แจกที่นั่นจ้า